小了，小了半天白小了。
สวัสดีครับวันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับวันนี้เราอยู่ที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตครับซึ่งวันนี้ก็ไม่มีพายุนะฮะท้องฟ้าอย่างที่หัวม้วนเทปเนี่ยจะเห็นว่าสดใสแล้วก็แดดดีมากนะครับเดี๋ยววันนี้เราเดินเที่ยวเล่นแถวหาดแหลมพรหมเทพกันครับเดี๋ยวเราไปหาดราไวย์ต่อ เห็นว่าบรรยากาศเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมานะเพราะวันนี้มันเป็นวันเสาร์ก็ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีทั้งไทยและเทศครับ วันนี้แดดดีหมดพายุแล้วก็น่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็จะเห็นว่า เอ่อผู้คนเนี่ยมากันเยอะหนาตานะฮะหนาตากว่าทุกครั้งตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงห้าโมงสี่สิบนะครับ เห็นว่านักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ ครั้งที่แล้วที่เรามานี่จะค่อนข้างมีพายุนะครับเดือนเดือนมิถุนายนที่แล้ว แต่ดูดูด้านด้านนู้นครับจะเห็นว่าสวยมาก สวยไหมครับด้านนู้น นักท่องเที่ยวด้วยนะสวยทะเลก็สวยด้วยนะครับ
เดียวมาเนอะ
สวยไหมฮะ นักท่องเที่ยวสวยไหม สวยนะ สวยงามครับเดี๋ยวเราไปหาดราไวย์กันต่อนะครับ ที่นี่เที่ยวฟรีนะครับไม่เสียสตางค์นะฮะจอดรถก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ค่อนข้างจะคนเยอะนิดนึง นี่เรามากับทีมงานด้วยนะครับ ก็บองชุ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอที่หาดราไวย์ครับบ๊ายบาย